สวัสดีครับทุกคน มือใหม่หัดแคมปิ้งต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับ เริ่มแรกกันเลยนะครับ เป็นผ้ารองเต็นท์ครับ ผ้านี้จะเป็นสำหรับใช้ปูรองก่อนที่เราจะกางเต็นท์นะครับ เลือกให้มีขนาดพอดีกับเต็นท์ของเรานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น 210 คูณ 210 นะครับ ก็จะพอดีกับเต็นท์ของผมนะครับ กางออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนื้อผ้าจะคล้ายๆกับผ้ากันฝนนะครับ สามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเต็นท์นะครับ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ซื้อในราคาประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็นเต็นท์กางอัตโนมัตินะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทนะครับ หาซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นราคาแพงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จะประมาณ 2,400 ถึง 2,600 นะครับ ตัวนี้จะมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศอยู่ด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ด้านบนมีช่องระบายอากาศเหมือนกันนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็แนะนำราคาประมาณนี้นะครับ ประตูตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ ข้างในจะมีมุ้งลวดกันแมลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาเราต้องการให้อากาศระบายนะครับ เราก็สามารถเปิดแบบนี้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตาข่ายแบบนี้นะครับสำหรับระบายอากาศนะครับ ถ้าเราเปิดหน้าต่างทั้งสองข้างด้านข้างด้วย ก็จะทำให้ไม่ร้อนเกินไปนะครับ อากาศระบายได้ดีครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อคาราน่านะครับ รุ่น Forester T Plus นะครับ กันน้ำได้ 3,000 มิลนะครับ หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ราคาแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 2,400 ถึง 2,600 นะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสมอบกครับ ใช้สำหรับตอกมุมทั้ง 4 ของเต็นท์นะครับ แล้วก็ใช้สำหรับ ตอกยึดเชือกเต็นท์นะครับ แนะนำให้ซื้อแยกต่างหากนะครับ เพราะว่า สมอบกที่แถมมากับ ตัวเต็นท์นั้นค่อนข้างจะ บางเล็ก แล้วก็ เวลาเราไปตอกเจอดินแข็งๆหรือเจอหินนี่จะงอไปเลยนะครับ นี่ครับของที่แถมมากับเต็นท์ ตัวนี้ค่อนข้างจะ หนากว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาเจอดินแข็งๆหรือเจอหินก็จะงอได้เหมือนกันนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อเพิ่มเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้มีขายใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ราคาก็แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ได้ทนทานนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นค้อนนะครับ ไว้สำหรับตอกสมอบกนะครับ ก็หาซื้อเอาแบบที่ไม่แพงนะครับประมาณ100 กว่าบาท 200-300 นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเบาะรองนอนนะครับหรือแผ่นปูรองนอนนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ประมาณ600 กว่าบาทนะครับ ลักษณะก็จะเป็น เบาะแบบนี้นะครับเบาะพับแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นโฟมหรืออะไรนะครับนุ่มๆนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปในเต็นท์ของเราเลยนะครับใช้สำหรับปูรองนอนครับ ก็จะช่วยลด อาการเจ็บหลังได้บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มีเบาะรองนอนแบบ เป่าลมอัตโนมัตินะครับแนะนำให้ซื้อแบบนั้นจะดีกว่านะครับราคาประมาณ700 บาท700 กว่าบาทก็เห็นมีแล้วนะครับใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ลองไปหาดูนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ถุงนอนนะครับถุงนอนนี้ก็ประมาณ 500 ถึง 600 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้จะช่วยป้องกันความหนาวนะครับเวลาตอนกลางคืนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นหมอนเป่าลมครับ ตอนเป่าแล้วก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยให้เอาไว้สำหรับหนุนนอนนะครับ ตอนยังไม่เป่าก็จะเล็กประมาณนี้นะครับก็สะดวกมากครับ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะครับแถมมากับไม่แน่ใจว่าแถมกับเต็นท์หรืออะไรนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปสำหรับการแคมปิ้งนะครับก็จะเป็นโต๊ะพับนะครับเก้าอี้พับนะครับหรือว่าเสื่อนะครับโต๊ะและเก้าอี้ชุดใหญ่นี้ก็จะเหมาะสมกับ การแคมปิ้งที่เราใช้รถยนต์นะครับชุดเล็กนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับการแคมปิ้งที่เราใช้มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งนะครับแต่ถ้าใครยังคิดว่าชุดเล็กนี้ก็ยังเกะกะอยู่ก็แนะนำว่าให้ใช้เสื่อนะครับเสื่อพับแบบนี้นะครับ ผืนเดียวนะครับเอาอยู่เลยนะครับไม่ต้องใช้โต๊ะไม่ต้องใช้เก้าอี้ก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกไปอีกแบบนึงนะครับ สำหรับการใช้งานก็ง่ายๆครับ พับเก็บแบบนี้ ก็เก็บได้แล้วครับ ขนาดจะ ค่อนข้างเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พับเก็บได้ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีถุงใส่นะครับ แล้วเราก็สามารถ นำไปใส่มอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับเล็กๆแบบนี้นะครับสำหรับเสื่อนะครับก็จะเป็นเสื่อพับแบบนี้นะครับ ตอนเราไม่ใช้เราก็พับเก็บ พอกางออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับผืนที่ปูข้างล่างนี่นะครับ ก็จะสะดวกสบายมากเลยนะครับก็ไม่ต้องพกเก้าอี้ พกโต๊ะไปก็ได้นะครับเสื่อผืนเดียวก็จบเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ ใส่น้ำสำหรับดื่มกินนะครับหรือว่าใช้ทำอาหารนะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับ เหมาะกับการใช้มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งนะครับก็จะ ใช้ขวดแบบนี้มันจะเล็กแล้วก็สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามารถใช้ได้นะครับเวลาเราใช้มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งนะครับ แต่สำหรับ2ตัวนี้นะครับ แนะนำสำหรับ เวลาไปใช้รถยนต์หรือรถเก๋งอะไรไปแคมปิ้งนะครับ ก็จะจุน้ำได้มากกว่านะครับแล้วก็ ใช้ได้ดีนะครับเพราะว่ามีตัวนี้มีก๊อกนะครับ มีก๊อกเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็สะดวกนะครับ หาซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับราคานี่จำไม่ได้ประมาณ 300-600 บาทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโคมไฟหรือตะเกียงนะครับอุปกรณ์ให้ความสว่างในเวลากลางคืนนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น โคมไฟแบบชาร์จได้นะครับตัวนี้สะดวกมากแล้วก็แนะนำนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้ประมาณ299ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ประมาณ 500-600 นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ สะดวกมากนะครับสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้โคมไฟแบบนี้แบบชาร์จได้จะดีกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบ ใช้เทียนไขนะครับ ตัวนี้จะเป็นโป๊ะนะครับสำหรับใส่เทียนไขไว้ข้างในนะครับ ก็จะได้ความคลาสสิกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตะเกียงนะครับ ตะเกียงนี้ใช้น้ำมันก๊าซนะครับ ก็จะมีกลิ่นฉุนนิดหน่อยนะครับเวลาใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบขนาดกลางแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของจีนจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ บางครั้งก็มีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมด้วยนะครับ ถ้าแนะนำเป็นของตัวนี้ครับ Baby Special นะครับ Fire Hand นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น Baby Special นะครับตัวนี้ประมาณ 1,500 นะครับ ตัวนี้จะใช้ดีครับแล้วก็ ทนนะครับ สำหรับอุปกรณ์แคมปิ้งตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดหม้อสนามนะครับ ราคาก็จะมีตั้งแต่400กว่าบาทนะครับจนถึง 600-700 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นชุดให้เรามาแบบนี้เลยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีฝานะครับ ฝาหม้อ แล้วก็จะมี ตัวแก้วน้ำอีก2ใบนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี ส้อมนะครับ ช้อนนะครับ แล้วก็มีดนะครับ มีดเล็กๆ1อันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในยังมีกาต้มน้ำอีกนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นหม้อนะครับใช้สำหรับหุงข้าวหรือว่า ทำแกงทำอะไรนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นกระทะนะครับสำหรับใช้ทอดใช้ผัดนะครับ คุ้มมากนะครับชุดนี้นะครับ ก็จะมีถุงใส่ให้เรานะครับ เวลาใช้แล้วก็เก็บสะดวกนะครับ ต่อไปจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะประมาณ 600-700 บาทนะครับ จะเป็นฝานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างในจะมีหม้อเล็กๆนะครับ ฝา ตัวนี้จะมีหม้อทั้งหมด กี่ใบ3ใบนะครับ จะเป็นหม้อเล็กๆนี่1ใบนะครับ หม้อขนาดกลาง1ใบนะครับ แล้วก็ หม้อขนาดใหญ่นี่อีก1ใบนะครับ สำหรับใช้แคมปิ้งเวลาไปแคมปิ้งกับเพื่อนหลายๆคนได้นะครับ 3-4 คนก็ได้นะครับ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายจะเป็น กระทะนะครับ สำหรับทอดผัดนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นนี้นิดนึงนะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada หรือ Shopee นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดอุปกรณ์สำหรับการทำอาหารนะครับ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับ มีขายใน Shopee หรือ Lazada นะครับ เซตนี้ประมาณ 600 ถึง 700 กว่าบาทนะครับ เซตนี้ประมาณน่าจะ900 กว่าบาท 900 ถึง 1,000 นิดๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตะหลิวนะครับ ทัพพีมีดสำหรับตัดเนื้อนะครับแล้วก็ส้อมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ทัพพีตักข้าวนะครับ เขียงนะครับเขียงเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็น มีดนะครับ มีดนะครับ ก็ชุดเดียวก็ สามารถไปแคมปิ้งได้นะครับก็สะดวกนะครับแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับใช้แล้วก็เก็บได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ชุดนี้จะ ขนาดการเก็บจะ ใหญ่กว่าหน่อยนะครับเขียงก็จะใหญ่กว่านะครับ ตัวเขียงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี มีดทัพพีนะครับแล้วก็กรรไกรตัดเนื้อนะครับ มีดปอกผลไม้นะครับ แล้วก็ ที่คีบนะครับ แล้วก็จะเป็น มีดเล็กๆแบบนี้อีกหนึ่งอันนะครับมีดกับที่เสียบ ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้รถยนต์หรือรถเก๋งในการไปแคมปิ้งนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเตาไฟหรือเตาน้ำมันนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการก่อไฟ สำหรับทำอาหารนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเตาแบบถอดประกอบได้นะครับเล็กๆนะครับราคาประมาณ 300-400 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้สะดวกดีนะครับ เราก็ใช้ฟืนใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาแบบพับเก็บได้นะครับราคาประมาณ600กว่าบาทนะครับ สามารถเปิดปิดหน้าเตาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนที่ยังไม่ ประกอบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ ก็เวลาใช้งานก็สะดวกสบายนะครับ ก็ จะมีตะแกรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ฐานรองข้างล่างนะครับ เวลาจะใช้งานก็ แค่กางออกมาแค่นี้เองนะครับกางออกมานะครับแล้วก็ จะมีตะแกรงตัวนี้ล็อกไว้ แล้วก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับ เปิดปิดหน้าเตาแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับแนะนำตัวนี้นะครับสำหรับ คนที่ใช้ฟืนในการทำอาหารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองข้างล่างนะครับตัวรองข้างล่างใส่เข้าไปแบบนี้ ตะแกรงสำหรับข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าหญ้าจะตายหรือว่าไปบางที่เขาไม่ให้จุดไฟนะครับ ไม่ให้ก่อฟืนนะครับก็ใช้แนะนำเป็นตัวนี้นะครับตะเกียงน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตะเกียงน้ำมันของจีนนะครับรุ่น ชื่อรุ่นว่า BRS 12A นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เห็นถูกสุดก็ประมาณ 2,600 นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับแล้วก็ประหยัด ใช้กับน้ำมันเบนซินขาวนะครับ น้ำมันเบนซินขาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ1 ขวดก็ประหยัดมากนะครับ ผมใช้มาหลายทริปแล้วก็ยังไม่หมดเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแคมปิ้งมือใหม่นะครับ น่าจะประหยัดกว่าแบบที่ใช้แก๊สมากๆนะครับ แก๊สกระป๋องนะครับ ตัวนี้ประหยัดครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเสียงดังนะครับ จะมีเสียงดังมากเวลาเราใช้นะครับ เดี๋ยวสำหรับการใช้เตาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างละเอียดแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ จะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ กลางที่รองออกมาครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เมื่อเรามีเตามีอะไรหมดแล้วก็ต้องมีไฟแช็กนะครับ อุปกรณ์จุดเตานะครับ แนะนำว่าให้ใช้แบบปืนยาวๆแบบนี้นะครับ จะสะดวกแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ เวลาเราจุดไฟแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปสำหรับการแคมปิ้งนะครับ ก็จะเป็นมีดเดินป่านะครับ เล่มนี้ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ซื้อใน Lazada นะครับ ประโยชน์ของมีดเดินป่านี่ก็เยอะมากนะครับ ใช้ทำอาหารก็ได้นะครับ ใช้สำหรับตัดไม้ก็ได้นะครับ ตัดไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ แล้วก็ใช้ถางที่นะครับ ถางที่ก่อนที่เราจะปูเต็นท์นะครับ มีต้นไม้ต้นหญ้าเล็กๆ อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ถางได้นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ใช้ฟืนในการหุงหาอาหารนะครับ ก็ต้องมีเลื่อยนะครับ เลื่อยนะครับ ใช้สำหรับตัดไม้นะครับ ตัดเศษกิ่งไม้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีมาก ราคาจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ หาดูใน Lazada หรือ Shopee ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขวานนะครับ ขวานเล็กๆแบบนี้นะครับ จะเป็นขวานเหล็กนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อจิ๊บนะครับ ใช้ดีมากครับ ใช้ตัดไม้ตัดฟืนได้นะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่สายแคมปิ้งจะขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดดริปกาแฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบดกาแฟนะครับ ราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับ ก็ใช้สะดวกมากนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหม้อกรองกาแฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณ200กว่าบาทหรือ100กว่าบาทไม่แน่ใจนะครับลองไปหาดูนะครับ ใน Lazada นะครับ กล่องกาแฟแล้วก็โถกาแฟนะครับ แล้วก็หาขวดโหลเล็กๆใส่เมล็ดกาแฟไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปสำหรับการแคมปิ้งนะครับ ก็จะเป็น ถังแช่อาหารนะครับ ถังสำหรับใส่อาหารนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับใส่อาหารรักษาอาหารของเราให้ดีอยู่ตลอดเวลานะครับ กล่องใหญ่นี้นะครับก็เหมาะสำหรับการใช้รถยนต์ในการไปแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้จุได้ประมาณ32ลิตรนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับรักษาความเย็นได้ประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ดีมากนะครับ แต่ไม่เหมาะกับมอเตอร์ไซค์นะครับถ้า มอเตอร์ไซค์ก็จะใช้เล็กๆแบบนี้นะครับ ประมาณถังนี้ประมาณ6ลิตรนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ น่าจะ 200-300 กว่าบาท ใน Lazada มีขายนะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายังคิดว่าตัวนี้ก็ยังใหญ่ไปอยู่ก็กล่องสุญญากาศนะครับก็จะเป็นกล่องสุญญากาศแบบนี้นะครับ ไมโครแวร์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เก็บได้นะครับ ถ้าสำหรับทริปเล็กๆคืนเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับอาหารไม่เยอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์สำหรับมือใหม่หัดแคมปิ้งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปบ้างนะครับ ขอให้มีความสุขกับการแคมปิ้งครับ